สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันเองอาสาเป็นตัวแทนของประชาชนนะคะมาพบกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งค่ะซึ่งจากเมืองไทยมานานนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาท่านก็ยังสามารถที่จะพบปะกับพี่น้องประชาชนคนไทยผ่านทางวิดีโอลิงก์บ้างนะคะทางการโฟนอินทวิตเตอร์บ้างแต่ว่าวันนี้ค่ะดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาพบท่านถึงบ้านที่เมืองดูไบเลยนะคะว่าท่านมีความเป็นอยู่อย่างไรกินอย่างไรอยู่อย่างไรแล้วก็วันวันหนึ่งท่านมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะก็ไปพบกับท่านเลยดีไหมคะเชิญค่ะ บ้านพักของท่านนะคะที่นะคะก็จะเห็นว่ามีต้นไม้หน้าบ้านมีต้นหางนกยูงด้วยนะคะข้างหลังนะคะ ก็บางคนมาถึงหน้าบ้านแล้วเนี่ยก็เข้าบ้านไม่ได้นะคะก็มารอเกอร์แต่ว่าใครที่จะมาพบท่านเนี่ยนะคะก็ต้องมีการนัดหมายเอาไว้ก่อน ร้อนเลยทีเดียวนะคะ เข้ามานี่ก็อากาศเย็นเลยนะคะเพราะข้างในติดแอร์นะคะแต่ว่าด้านนอกเนี่ยจะร้อนอุณหภูมิก็ประมาณสามสิบกว่าองศา นี่ท่านอยู่ตรงไหนนะคะแอบเข้ามาดู คุณผู้ชมคะตอนนี้ท่านกำลังนั่งทำงานอยู่นะคะยังไม่อยากรบกวนสมาธิเอาเป็นว่าเราไปสำรวจภายในบ้านกันก่อนค่ะ ตรงนี้เป็นห้องรับแขกนะคะก็มีรูปภาพท่านถ่ายกับผู้นำประเทศต่างๆมากมายนี่ก็ตอนไปเข้าเฝ้ากษัตริย์สวาซิแลนด์ค่ะ เชคอัลดายันรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการของรัฐอาบูดาบี เจ้าหญิงตองก้า กษัตริย์บรูไนและก็ผู้นำอีกหลายประเทศด้วยกัน นี่เป็นห้องรับประทานอาหารนะคะไปดูกันว่าบนโต๊ะมีอะไร แหมอยู่ดูไบก็มีส้มตำไทยให้ทานด้วยค่ะ แวะเข้าไปในครัวอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างโอ้โห อาหารเต็มตู้เย็นแบบนี้ไม่มีอดนะคะมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งที่ส่งมาจากเมืองไทย สอบถามแม่บ้านทราบว่าช่วงนี้ท่าน enjoy eating มากค่ะเพราะมีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้น นี่ก็ของที่ส่งมาจากเมืองไทยค่ะ มีทั้งเสื้อแดง มีเทปซีดีธรรมะนะคะ มีพระเครื่องวิดีโอ แล้วก็อาหารเสริมต่างๆ จดหมายจากเมืองไทยนะคะ คนที่ส่งมาเห็นแล้วก็คงดีใจนะคะ ว่าของถึงมือท่านเรียบร้อย สิ่งเหล่านี้แหละค่ะคงเป็นกำลังใจท่านอย่างดีทีเดียว และตอนนี้ท่านคงพร้อมแล้วนะคะ เราไปคุยกับท่านกันเลยค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับท่านพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรีที่ยังอยู่ในดวงใจของทุกๆคนค่ะ วันนี้ก็มาเยี่ยมบ้านท่านนะคะ ที่ดูไบค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้องขอบคุณท่านนายกนะคะที่ให้โอกาสนะคะ
ครับ
ก็ วันนี้เนี่ยประชาชนก็อยากจะเห็นนะคะ ว่าท่านอยู่ที่ดูไบแล้วมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรเพราะปกติเนี่ยก็จะเห็นท่านผ่านวิดีโอลิงก์บ้าง โฟนอินไปบ้างทวิตเตอร์ไปบ้างนะคะค่ะ
ก็ ก็เป็นชีวิตที่ มีหลายหลายหลายรสชาติ บางช่วงก็ ทำธุรกิจ บางช่วงก็ สังสรรค์ เพื่อนฝูงที่นี่
ค่ะ
บางช่วงก็มีเพื่อนเพื่อนมาจากเมืองไทยมาเยี่ยม บางช่วงก็อยู่เยี่ยมกันไปอยู่ที่บ้านบ้าง ออกไปเดินเล่นบ้าง นะครับเพราะที่นี่ก็ไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะ
นอกจากไปเดินเล่นไปอะไรกัน
แต่ที่บ้านที่เห็น
บางทีก็มีโอกาสได้ไป เข้าเฝ้าเชคที่อาบูดาบีบ้างนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็ที่เห็นที่บ้านเนี่ยนะคะก็จะสังเกตเห็นว่ามีอาหารจากเมืองไทยเนี่ยมาเยอะแยะเลยนะคะ
ก็เพื่อนๆก็เป็นห่วงกลัวว่าผมจะตรอมใจ เพราะว่าเหงา และยังคิดถึงอาหาร ก็เลยมาทีนี้ทุกคนคิดตรงกัน ก็เลยมีเยอะหน่อยก็ใครมาก็ห่อมาใครมาก็ห่อมาจนไม่มีที่เก็บนะ
ค่ะ ค่ะ อืมโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ได้รับประทานบ่อย
ขับมาวันพอดีบังเอิญผมหยุดทานเนื้อแดงมาห้าเดือน
ค่ะ
ก่อนมันเกิดสองเดือนแล้วก็เข้ามาใส่สามเดือน ก็เป็นห้าเดือน ก็ก่อนหน้านั้นไม่ได้ทานบ้างนี้บ้างก็เจ็ดเดือนนะได้ทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็รู้สึกชื่นอกชื่นใจ
อืมค่ะ
แม่เหมือนเหมือนยาบำรุงกำลัง <laughs> เพราะไม่ได้ทานนาน
ค่ะเห็นส้มตำก็มีนะอืมอาหารไทยหลายๆอย่างเลย
ครับ ครับก็ส้มตำก็ครอบครัวก็รู้ว่าร้านเนี้ย ผมชอบ
ค่ะ
เพราะรสชาติเขากลมกล่อมก็ส่งมาให้เรื่อยๆแล้วแยกน้ำมา
ค่ะ
นะครับแยกน้ำมาบางทีก็ส่งมะละกอเป็นลูกมา
อืม
เพราะมะละกอที่นี่จะเหนียวเหนียวไม่กรอบเหมือนมะละกอบ้านเรา
ค่ะ
เป็นมะละกออินเดียมะละกอเยเมน
ค่ะ
มะละกอบ้านเรากรอบกว่า
อืมก็เรียกว่าทานอาหารไทยก็หายคิดถึงเมืองไทยไปได้บ้างนะคะ
ครับครับก็แต่ว่าเวลาส่วนใหญ่เวลาผมว่างผมก็จะอยู่ในห้อง
ค่ะ
ในห้องก็จะดูอาศัยดูทีวี แล้วก็อาศัยนั่งสมาธิ แล้วก็ออกกำลัง
ค่ะ
ห้องเดียวมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างอยู่ในห้องเดียวเลยแต่ว่ากิจกรรมอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเห็นท่านเล่นทวิตเตอร์
ครับ ครับมันก็
ถ้าอยู่ก็จะเล่นทุกวัน
มีความรู้สึกว่าเหมือนกับใกล้ชิดประเทศไทย
ค่ะ
เพราะว่าบรรดา สมาชิก Twitter ตอนนี้มี สามพันหกร้อย กว่า ก็จะติดต่อเข้ามาจะแจ้งมาบางถามทุกสุขดิบบ้างเล่าเรื่องราวให้ฟังบ้าง
ค่ะ
แล้วผมก็ตอบไปแล้วเขาก็เขาก็ส่งข้อความกลับมาบ้างมันทำให้มีความรู้สึกมันมันเหมือนอยู่อยู่ใกล้ประเทศไทยมากขึ้น
อืมค่ะเพราะล่าสุดกับกับข่าวสารในเมืองไทยที่ที่ท่านได้รับแล้วก็ท่านตอบกลับไปเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับก็ เรื่องที่ แรงๆหน่อยก็คือเรื่องของท่านนายกฮุนเซน ซึ่งท่านก็ โทรมาเชิญผมแล้วว่าอยากจะให้ผมไป อยู่ที่ พนมเปญเพราะว่าเห็นใจเพราะรู้ว่าผมอยู่นี่มันไกลประเทศไทยคงเหงา คงคิดถึงบ้านคนมาเยี่ยมก็ลำบากอยู่ไกลท่านก็ว่าไปอยู่ที่นั่นไหม
ค่ะ
นะครับท่านก็มีน้ำใจแล้วก็ บอกว่า ก็ท่านก็มีมีบ้าน อยู่ไปอยู่อยู่ไปอยู่ได้เลยยินดีในฐานะเป็นเพื่อนฝูงกันมาเก่า ผมก็ขอบคุณท่านแล้วก็ไม่อยากสร้างความลำบาก นี่ก็ท่านก็มีความรู้สึกว่า เอาหน้ามาอยู่ที่นี่ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นเพื่อนกันบอกให้สาธารณชนเขารู้ซะว่าเราเพื่อนกันอ่ะ
อืม
ทำไมอ่ะเพื่อนเพื่อนก็เพื่อนอ่ะเพื่อนก็ดูแลกันยามยากไปดูแลกันยามยากไปดูแลตอนไหนล่ะ
เพื่อนก็คือเพื่อนนะค่ะ ค่ะ
ก็ท่านก็มีความตั้งใจท่านอย่างนั้น
ค่ะ
พอท่านพูดออกไปก็รัฐบาล